ิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทยเกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรมเกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำน้ำธงไต่ลงพัดสบัตไกลโ o ท t โ p ท h ออ p สู่ทะเลกว้างสอนคนให้คิดเอาอย่างช่วยกันสั่ร้างรัพย์สินจากปวดหินดินทรายโลกดี้คือคุ้มซับตื่นขึ้นเถอะครับ